จารย์วีคะ eight hour work week ได้เดือนละล้านขึ้นเนี่ยทำได้จริงไหมคะ
Ask V.
ผมตอบได้ว่าทำได้จริง แล้วก็ย้ำว่าไม่จำกัดอายุว่าคุณต้องเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันทำยังไงได้บ้างเนาะ ผมขอแบ่งคนเป็น สาม กลุ่มแล้วกันเนาะ กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็น specialist เป็นบุคคลขายแรงงานขายขายความสามารถ กลุ่มที่ สอง ก็คือเป็นนักธุรกิจที่ออกแรงน้อย กลุ่มที่ สาม คือนักลงทุนนะครับ เอาง่ายที่สุดก่อนนักลงทุน นักลงทุนคุณอาจจะเทรดวันหนึ่งแค่ไม่กี่คลิก หรือบางคนอาจจะต้องโทรหาที่ปรึกษาทางการเงินไม่ต้องเท่าไหร่ แต่ว่าคุณได้เดือนหนึ่งมากกว่านั้น วงเล็บว่าอยู่ที่เงินต้นในการลงทุนเนาะ ถ้าคุณลงทุนแค่ ห้าหมื่น คุณจะได้ล้านหนึ่งเนี่ยคุณต้องเด้งประมาณ ยี่สิบ เท่าอะไรเงี้ยเนาะมันมันก็ต้องดูเงินต้นตรงนั้น กลุ่มนี้ตัดไปก่อนเนาะ เพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงมีความสามารถ แล้วก็มันไม่ได้return ได้ทุกครั้งหรืออะไรเงี้ยอาจจะ control ไม่ได้ แต่มีคนที่ได้เดือนหนึ่งเกิน เจ็ดถึงแปด หลักด้วยการเป็นนักลงทุนเยอะมากที่ผมรู้จักเยอะมาก แต่แน่นอน portfolio เขาเนี่ยไม่ได้เริ่มจากหลักหมื่นแน่นอนเนาะอาจจะเริ่มอ่ะมากกว่านั้นอะไรเงี้ยต่อมาเอาเป็นกลุ่มที่ผมว่าใกล้ตัวที่จะเริ่มก่อนก็คือพวก specialist บางคนคือรับทำ เอส อี โอ รับทำเว็บทำ digital marketing ทำกราฟิกหรือฟรีแลนซ์ต่างๆ หรือหรือมืออาชีพต่างๆ พวกนี้คือมันมีแค่ สอง อย่างแหละครับ คุณขายเวลากี่ชั่วโมงกับต่อชั่วโมงคุณคิดเท่าไหร่ใช่ไหมครับ มันก็อาจจะต้องมีชั่วโมงหนึ่งเป็นหลักหลักพันแล้ว หรือหลักหมื่นแล้ว หรือทำเป็นโปรเจกต์ใหญ่อะไรแบบนี้คนเหล่านี้ก็ก็แต่มันจะไม่ใช่ แปด ชั่วโมง work week ไงถูกไหมเพราะอะไรเพราะว่ายังไง แปด ชั่วโมง ถ้าเกิดจะหลักล้านจริงๆ แสดงว่าเฉลี่ยชั่วโมงหนึ่งเนี่ยต้องเกือบแสนแสนห้าสองแสนแล้ว แต่มันไม่ไม่ตามตัวอย่างนั้นหากคุณกลับความคิดเป็น step ขึ้นมา step สองคือคุณรับงานแล้วคุณส่งงานต่อ แล้วคุณใช้เวลาแค่ แปด ชั่วโมงในการดีลงานลูกค้า อันนี้ก็จะขยับขึ้นมาเนาะเมื่อกี้ผมทวนนะก็คือมีเป็นบุคคลมีเป็นองค์กรเป็นนักลงทุนใช่ไหมถ้าเป็นบุคคลเนี่ยแปดชั่วโมงเนี่ยค่าตัวต้องชั่วโมงหนึ่งแสนสองแสนซึ่งถ้าเกิดคุณไปไม่ถึง ถ้าคุณเป็นมาเป็นทีมล่ะใช่ไหมเป็นทีมก็อาจจะได้นะครับส่วนนักลงทุนตัดไปเลยว่าว่าคุณสามารถทำได้อยู่แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะ make money คือเดือนหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์หรือบางคน สาม เท่าอะไรเงี้ยอยู่ที่เงินต้น เรามาลงตรงที่กลุ่มที่เป็นเป็นองค์กร แล้วคุณใช้เวลาน้อย คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใช้เวลาน้อยเป็นเจ้าของกิจการใช้เวลาน้อยทำอย่างไร มันต้องเริ่มจากมีระบบก่อนไอ้นี่หนีไม่พ้นระบบสำคัญที่สุดคือเรื่องอะไร ถ้าอยากจะเป็น eight hour work week คือทีมขายทีมขายใช้แรงคุณไหมทีมขายค่าเฉลี่ยต่อต้นทุนในการหารายได้เป็นอย่างไร และคุณเนี่ยต้อง involve เยอะหรือเปล่า พวกเนี้ยสมมติทีมคุณคุณโอเค ไม่ต้องยุ่งเลย คุณใช้เวลาอย่างเดียวบินไปหา partner หรือว่าไปดูของใหม่ๆ อันนี้ก็อยู่ในสมการนี้ถูกไหมครับ มันก็สามารถทำได้ ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดคุณมีระบบที่ทีมขายแข็งแรง แล้วคุณวางตัวเองไปในส่วนงานที่มันน้อย ก็สามารถทำได้ โดยเฉพาะในหลาย ๆ ส่วนที่คุณสามารถหาคนแทนคุณได้ทั้งทั้งหมดเลย ไม่ว่าอาจจะนะในเรื่องของทำการตลาดทำการขาย research product ผลิตนะครับส่งมอบของทำบัญชี ดูแลเรื่องกฎหมาย พวกนี้คือเป็น full time หรือ outsource ก็ได้ ดังนั้นมันไม่แปลกเลยที่คุณจะเห็นผู้บริหารองค์กรทั่วไปไปตีกอล์ฟกลางวันกินข้าวกลับมาก่อนหลังบ่ายโมงอันนี้คือยังไม่ถึง eight hour นะแต่บางคนคือ eight hour ได้คือเข้ามาเซ็นเอกสารอย่างเดียว ถ้าใครเคยฟังคลิปผมเก่าๆเนี่ยผมเคยเจอผู้บริหารบริษัทเกมบริษัทหนึ่งที่เป็นของไทยแล้วก็ขายให้กับต่างชาติไปเขาอยู่ที่หัวหินมากรุงเทพจำได้ว่าเขาเคยบอกว่ามาสัปดาห์เว้นสัปดาห์แค่มาเซ็นเอกสารเองที่เหลือก็คือเขาขายหุ้นไปแล้วเขายังถือหุ้นอยู่บางส่วนที่เหลือคนอื่นทำมันก็จะมีคนแบบนั้น หรือแม้แต่ บางคนก็เอาเวลาหลักๆ แค่บริหารเรื่องทีมเซลล์ส่วนเรื่องอื่นก็ให้หุ้นส่วนทำมันก็สามารถโตด้วยการเพิ่มหุ้นส่วน เพิ่มผู้จัดการ เพิ่ม outsource แต่ key คือทีมขายคุณต้อง control หรือคาดหวังผลให้ได้ดีอยู่ดี แล้วก็ต่อมาคือทีมที่เป็น fulfillment เรื่องของการตอบโจทย์ผลลัพธ์จากความคาดหวังที่ลูกค้าอยากได้ เรื่องทีมผลิตทีมส่งมอบของอะไรพวกนี้คุณก็สามารถ outsource หรือหา full time มาลงได้ ดังนั้นไม่แปลกเลยครับที่เจ้าของกิจการหรือนักลงทุนจะออกแรงน้อยกว่า เจ้าของกิจการที่เป็นเป็นคนทำ doer โดยตรงทั้งหมดสรุปก็คือหาคนมาทำแทน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วน partner หุ้นส่วนคือลงเงินด้วยนะ partner บางส่วนที่มาแปะแปะแปะกัน outsource จ้างผู้บริหาร หรือว่าจ้าง supervisor หรือไม่ก็จ้างพวกเป็น staff level นะครับก็สามารถมาช่วยได้ แปด ชั่วโมง ผมว่าก็เพียงพอถ้าเกิดอยากเป็นอย่างนั้น แต่ถามว่า แปด ชั่วโมงจะโตก้าวกระโดดไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับศักยภาพคนในนั้น บวกกับตัวคุณด้วยว่าต่อยอดได้หรือเปล่า แต่ในคอนเทนต์นี้เราพูดถึงยอด เจ็ด หลักกับ แปด ชั่วโมง เราเจอมาเยอะมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่